โอเคนะผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan นะเคยกับเกม FC Mobile แล้วโอ้โหวันนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อเช้าเนี่ยมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะผมในส่วนของอ่ากิจกรรมอ่า Team of the Season ที โอ ที เอส ในโอเค ในส่วนของ Bundesliga นะผมก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆนะเมื่อเช้านะครับ ก็ถามว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างก็ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะผมเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนพวกบุนเดสลีกาหรือว่าพวกลีกเอิงฝรั่งเศสที่เข้ามาใหม่นะทุกคนนะนี่นะฮะก็กิจกรรมก็รูปแบบก็มาประมาณนี้เลยทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็พอเล่นจนจบก็จะได้อ่าตัวทางด้านของโรดิโก้ไม่ว่าจะเป็นอเลกาเซียแล้วก็มาเชนะครับแล้วแต่ทุกคนจะไปเลือกเอากันนะฮะ ส่วนในฝั่งของ Ultimate นะผมที่มีการเข้ามาใหม่นะ Ultimate ที โอ ที เอส นะครับให้เราไปเล่นในส่วนของกิจกรรมนะผมรับแต้มประมาณนี้ในส่วนของการทำภารกิจนะฮะ พอเล่นกิจกรรมครบแล้วก็นี่นะเหมือนเดิมเลยทุกคน พอทำกิจกรรมต่างๆ ก็เอามาแลกตรงนี้ได้นะผมว่าจะเป็น เก้าแปดเก้าเก้า ซื้อขายไม่ได้หรือเป็น เก้าสี่เก้าเก้า นะผมนี่นะเก็บสะสมแต้มตรงนี้นะทุกคนนะก็เล่นไปนะผมตรงนี้ ให้เรามารับกิจกรรมนะฮะแล้วก็ นี่เลยประมาณนี้นะฮะแล้วก็นี้จะมีเป็นทีม Ultimate ที โอ ที เอส แบบ B แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ A นะทุกคน อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะมาแบบไหนนะ ไม่รู้ว่าจะเอาพวกตัวที่ ที โอ ที เอส แล้วก็มาอัพเป็นร่าง Ultimate หรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนในเหมือนในยุคของเมื่อก่อนนะทุกคนนะ โอเคนะผม เขาให้ทำภารกิจในตัวนี้นะทำประตูหนึ่งร้อยลูก ในโหมดของอ่า ในโหมดใดก็ได้หรือว่า tackle สำเร็จ สามสิบ ครั้งในโหมดไหนก็ได้ ก็รับแต้ม สามสิบ สามสิบ แล้วเราก็มาแลกแล้วก็สะสมแล้วก็มาลากมาแลกรางวัล Ultimate ตรงนี้นะทุกคนนะโอเค ในส่วนของ Ultimate ผ่านไปนะทุกคนนะ อันนี้จะมาเล่าให้กันฟังนะผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ส่วนอ่าเอาไปด้าน pass ก่อนแล้วกัน มีคนถามว่า pass ที่เข้ามาใหม่นะผมเป็นทางฝั่งของ ดี เอ Drogba นะผมเมื่อคืนมีคนอ่า inbox เข้ามาหาผมนะครับ ถามว่า pass เข้ามาใหม่ต่อจากทางฝั่งของ ฟองริเบอรี่ป่ะถ้าผมจำไม่ได้นะเออเป็นทางฝั่งของ ดี เอ Drogba นะใน โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะ ใครจะเติมก็ไปเติมมันได้นะหรือว่าใครจะปิด pass ก็ไปปิดกันได้นะผมเพราะว่าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะขายได้ด้วยนะทางฝั่งของด็อกบาร์นะครับ นี่นะ เล่นมาถึงอ่าเดินมาถึง สามสิบ แต้มนะผมก็ Star Pass ก็สามารถแลกเป็นด็อกบาร์ได้ถ้าเกิดใครเติมมานะ ไม่ใช่สายฟรีก็จะได้ประมาณนี้นะผมใครที่เป็นสายฟรีนะ และที่ ที่คุ้มกว่านั้นนะฮะเพราะว่าผมเห็นแวบๆนะทุกคนนะเข้ามาดูแล้วมีปีเตอร์เช็คมาด้วยนะใครที่กด pass นี้มานะผมได้ทั้งฝั่งของปีเตอร์เช็คแล้วก็ดีเดด็อกบาร์ใครที่ชอบเชลซีเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็โคตรคุ้มนะทุกคนนะสามร้อย เอฟ ซี ประมาณนี้นะ เออ ผะถือว่าถือว่าคุ้มมากนะผมใครที่ไปเติมร้านนอกอ่ะยังไงก็คุ้มได้ดอกบาร์มานะฮะ ก็ไปลองจัดกันได้นะ ส่วนตัวที่เข้ามาใหม่นะผมตัวที่แจกฟรีนะฮะ เป็นทางด้านของอ่านี่นะฮะฟิลโฟเดน การ์ดโคตรสวยผมบอกเลย ขออภัยนะผมเป็นหวัดนะทุกคนนะ ฟิลโฟเดนใน โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะฮะ ดูครับทุกคน ให้ดูก่อนนะทุกคนนะ โอ้โห ก็คือแบบถือรางวัลแบบนี้เลย Team of เอ้ยอะไรนะ นักเตะยอดเยี่ยมปะผมจำไม่ผิดนะฮะ เออ เป็นเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกนะฮะ ดาวรุ่งหรือว่าอะไรผมจำไม่ได้นะ เออ ทางฝั่งโฟเดนนะครับ นี่นะการ์ดสวยมาก ใครมีก็คือต้องเก็บไว้นะ เนี่ยมาแบบนี้เลยนะฮะทุกคนนะ เหมือนกับเควินเดอะบอยเลยนะที่เขาแจกมา ใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็ผมว่าอยู่ได้นะทุกคนนะ เออ ไม่ได้แย่เลยนะผม FC Mobile ภาคนี้นะฮะ แล้วก็ถามว่ามีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะ ตัวที่น่าสนใจที่เข้ามาใหม่เป็นทางฝั่งของโยฮันคัฟนะฮะ อ่า โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า แล้วก็มีจูดเบลลิงแฮม แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะฮะ โอ้โห ดูไปดูไปดูทางด้านของโยฮันคัฟก่อนนะ โอ วี อาร์ เก้า เก้าสิบเก้า ฝีเท้า หนึ่งร้อย โอ้โห ขวา ห้า ซ้าย ห้า work rate ทุกอย่างคือดีนะครับ ครบเครื่องนะ โอ้โห skill move ห้าดาวด้วยทางฝั่งของโยฮันคัฟนะครับ ใครได้ไปเนี่ย โคตรดีแล้วผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิด part ให้ดูด้วยว่าจะเป็นยังไงนะทางฝั่งของโยฮันคัฟนะฮะ ว่าจะได้หรือเปล่านะ เนี่ยพวกวินิซิอุสจูเนียร์จูเบลลิงแฮมอะไรเงี้ยก็โหดนะฮะ ส่วนทางด้านของลาอูนะครับผมมาเขานึกว่าตอนแรกเป็นทางฝั่งของเฟอร์นันโด ตอเรสสุดท้ายไม่ใช่นะฮะ เป็นลาอูนะทุกคนนะ ลาอูซ้ายห้าขวาสี่นะทุกคนนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด นะครับ นี่นะฮะนะฮะ เก้าสิบแปด ฝีเท้าให้มา เก้าสิบแปด การยิง หนึ่งร้อย ส่งบอล แปดสิบสาม ก็ประมาณนี้นะในส่วนของฝั่งลาอูนะฮะ อ่า เบลลิงแฮมก็ยังอยู่นะวินิซิอุสจูเนียร์ตัวนี้น่าจะโหดมากๆนะทุกคนนะ แอล ดับเบิลยู นะฮะ ซ้ายสี่ขวาห้า โอ้โห ฝีเท้า หนึ่งร้อยห้า สุดจัดนะผมไม่รู้ว่าจะตามทันหรือเปล่านะกองหลังนะ ไม่รู้ว่าทางด้านของฟิมปงจะทันหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเกิดเทรนขึ้นเม็ดเม็ดม่วงอะไรเงี้ยผมว่ามีมีเสียวอยู่อ่ะทุกคนนะ <laughs> โอเค ต่อไปนะผมเป็นทางฝั่งของพวกกิสมันอะไรแบบนี้นะ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่บ้างในฝั่งของบุญอาลาลิก้าสเปนนะทุกคนนะ โอเคนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันรับหลักๆก็มีพวก Ultimate ที่มีอัปเดตเข้ามาใหม่ แล้วก็อ่าทางฝั่งของ Star Pass แล้วก็มีนักเตะบุนเดสลีกาเอ้ยบุนเดสลีกาลาลิก้าสเปนเข้ามาใหม่ค่อนข้างเยอะทุกคนเดี๋ยวไปลองกันดูนะผม โอเค ใครชอบตัวไหนก็ลองไปจัดกันได้นะลองพิจารณาชั่งใจกันดูนะฮะ การ์ดก็พวกแต้มนักเตะต่างๆ ก็มีมาค่อนข้างเยอะอยู่ โอเค ประมาณนี้เลย โอเคนะครับผมวันนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันใครที่ชอบก็ไปจัดกันได้นะผมสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมวันนี้ไว้ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ